เรามากันในส่วนของ หัวข้อเปิด Page Facebook ขายบ้านนะฮะเปิด Page Facebook ขายบ้านเรามาเริ่มกันเลยอ่ะเริ่มกันในส่วนของตรงนี้ความต่างอ่ะตรงนี้ที่ เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะฮะก็คือเป็นในส่วนของตัว อ่าเรียกได้ว่าเป็น Facebook Profile อ่า Facebook Profile นั่นเองนะมันต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ซึ่งวันนี้จะเปิดให้ดูในส่วนของ Facebook Fanpage แล้วก็เปิดใน Facebook Business ด้วยอ่าซึ่งตัว Facebook Business นี่เองนะฮะก็สอนไปแล้วนะฮะสอนไปในส่วนของตัว Facebook ส่วนตัวหรือ มันคืออะไรนะครับคือก็เป็นในส่วนของ Facebook นะที่เราจะพบก็คือพบตัวหน้าฟีดบ้านมันก็จะฟีดเรื่องบ้านมาให้เราเห็นเรื่อยๆความเคลื่อนไหวเพื่อนเราด้วยนะครับหรือว่า อ่าเป็นเพจต่างๆที่เราไปกดติดตามไว้นั่นเองก็จะเป็น ฟีดมาให้เราถ้าใครกดเรื่องของบ้านเรื่องของรถยนต์นะมันก็จะฟีดนะทีนี้ นิดหนึ่งนะครับ ฟีดหน้าฟีดแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าเกิดอยากรู้ว่าคนรู้ใจของเราสนใจด้านไหนก็แอบไปดู Facebook แต่เห็นฟีดขึ้นมาว่าโอ้โหเสื้อผ้า เยอะเลยทีเดียวนะอันนี้คือ Facebook ส่วนตัวซึ่งมัน โฆษณาไม่ได้เพราะฉะนั้น เราถึงต้องทำการเปิดตัว Facebook Fanpage ขึ้นมานะก็คือหน้าตาอย่างนี้ซึ่งจะสอนนั่นเองนะฮะ ในส่วนของ Facebook Fanpage เนี่ยนะครับก็เปิดในในนามของ Facebook Profile แต่วันนี้เราจะเปิดในนามของ Facebook ในนามของ Facebook Business กันเลยทีเดียวนะครับซึ่ง Facebook Fanpage เนี่ยมันก็ เรียกได้ว่าไว้ในการ คือเนี่ยแหละไว้ในการขายของอ่ะตรงประเด็นนะการขายของกันเลยทีเดียวนะครับง่ายๆเนาะเอาว่าวแปดนาทีแล้วก็จะไปกันเร็วๆเลยนะครับก็วันนี้เอาแค่เปิดนะตอนแรกเลยมันเดี๋ยวนี้มันจะมีเรื่องของมีเบอร์มือถือ เบอร์เวียนเบอร์อะไรเบอร์ผีค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งโดนบล็อกตรงนี้เองอ่ะตรงนี้มีวิธีให้นะ ทำอย่างไร การทำอย่างไรที่จะเป็นอีเมล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้สำคัญ เมล Verify ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเต็มมองเห็นหมดนะครับ มี Google มี Gmail มี Facebook ถ้าเรามี ไลน์ มี YouTube มี ไอ จี มีโซเชียล เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองว่า ส่วนของการทำตลาดออนไลน์เราไปด้วยกันนะตรงนี้เป็นข้อมูลพวกนี้เอามาโชว์กันก่อนนะข้อดีของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มคือวิ่งฟรีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ Facebook ของเรานะครับเนี่ย เนาะ แต่ส่วนการปรับการตรวจสอบเบอร์มือถืออะไรต่างๆนะครับการยืนยันอีเมลการยืนยันเบอร์มือถือนะครับแล้วก็การ มา verify เรื่องของตัวเบอร์มือถืออีเมลนะฮะการ ปรับค่าแฟนเพจอันนี้เปิดแต่วันนี้จะสอนเรื่องของการเปิดนะครับว่า แล้ววันต่อไปจะสอนเรื่องของการใช้ ในเรื่องของตัว อ่าเรียกได้ว่าตัว ภาพ ปรับภาพ ตัวหน้า cover อ่ะตรงนี้ก็เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มนะครับถึงแม้กระทั่งการปรับข้อมูลต่างๆของเพจซึ่งตรงเนี้ยนะฮะให้ดูเยอะเยอะมากที่ทำเนื้อหามาให้นะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆเอามาให้กับเพื่อนๆนะฮะว่าว้าวถ้าอธิบายนี่มันยาวนะครับวันนี้เอาแค่เปิดเพจก่อนนะครับรวมถึงจะไปให้ดูเรื่องของการแก้ไขโดน บล็อกด้วยนะตอนโดนว่าอย่างไรโอเคนะครับเรามาเริ่มต้นในการเปิดตัวของตัวแฟนเพจกันเลยนะครับเปิดตัวแฟนเพจกันเราจะ เริ่มจากตรงไหนอย่างไรนะฮะก็ อย่างแรกเลยนะก็เข้าไปในส่วนของตัว Facebook เรานะครับ Facebook Profile ที่ว่าเมื่อกี้นะครับหน้าโปรไฟล์ หน้าฟีดนี่เนี่ยหน้าฟีดของเราทีนี้ Facebook Business นะครับสอนไปแล้วเนาะ แนะนำให้เข้าตัว Business เลยนะครับตัวจัดการธุรกิจ เข้ามาในหน้านี้แล้วอาจจะงงๆมันอยู่ตรงไหนอย่างไรหน้าตาไม่เหมือนของผมก็ไม่ต้องตกใจนะฮะเราก็กดที่ตัวการตั้งค่าธุรกิจตัวการตั้งค่าธุรกิจ หลังจากนั้นนะฮะวันนี้ผมจะอธิบายการเพิ่มเพจเข้าไป ก่อนแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอธิบายเพิ่มเรื่องของการปรับเพจนะครับปรับเพจ ซึ่งตรงเนี้ย ซึ่งข้อดีของการเปิดเพจในในส่วนของตัว Facebook Business เองอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับมันเป็นทรัพย์สินของบริษัทเนาะมันไม่ได้ขึ้นเป็นทรัพย์สินของตัวบุคคลซึ่งตัวนี้มัน ของบริษัทเราเลยแหละนะฮะ อ่าแล้วมาในส่วนของตัว เนอร์คำขอบัญชีอ่า อ่าก็กดไปนะครับกดผู้คนจะเป็นแบบนี้ partner จะเป็นแบบนี้คำขอจะเป็นแบบนี้บัญชีจะเป็นแบบนี้นะฮะคือบางทีกดมันมันไม่เห็นเนาะไล่ๆกดไปหาว่า ในส่วนของเพจอยู่ไหนอ่าเข้าไปในส่วนของบัญชีแล้วกดว่าเพจ นะครับกดว่าเพจเนาะ ตามนี้เลยนะครับถ้าเรามีเพจอะไรอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์เรา ก็มีเพจ เนี่ยเจลล้างมืออะไรประมาณนี้เพิ่งเปิดไป ทีนี้เราจะมาเปิดในส่วนของ บ้านอ่ะซึ่ง ตรงนี้มันมีเทคนิคอยู่ว่าในการเปิดเพจเราจะเปิดอย่างไร อ่าการใช้คำก็คือ เรียกได้ว่าเพจต้องมีคำที่คนทั่วไปเขาค้นหาด้วยนะ ก็คือถ้าจะเปิดแบบเอาเงินต้องเอาชื่อหรือ keyword สินค้าของเราไว้นำหน้าแล้วต่อด้วย เรื่องของแบรนด์นะครับแต่ถ้าจะเอา ไม่เอาเงินเอาแบรนด์อย่างเดียว นำหน้าของตัวเพจที่เราจะเปิดได้เลยนะครับก็ประมาณนี้จะเอาเท่หรือว่าเอาเงินนะครับก็เลือกเอาเนาะ ก็เริ่มต้นจากว่าเราต้องหาข้อมูลของตัว keyword ที่คนทั่วไป search กันอ่าเราใช้ง่ายๆครับ keyword อ่าพิมพ์ว่าตัว keyword นะฮะ keyword everywhere อ่าพิมพ์อย่างนี้นะครับ ขึ้นอย่างนี้เห็นไหม ตัว keyword นะผมขยายให้ ได้ไหมขยายยังไม่ได้ จำไลน์หนึ่งนะฮะ keyword everywhere นะครับก็พิมพ์คำว่า keyword ไป K E Y นะ W O R D นะฮะแล้วก็พิมพ์ E มันจะขึ้นให้เราคลิกไปเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว extends ก็คือตัวขยาย ในส่วนของ ของ Google Chrome นั่นเองนะฮะ อ่า เลื่อนลงมานะครับมันอาจจะเป็นโฆษณาใครหลายๆคนหาตัวที่ คำว่ามีคำว่า Google Chrome มาต่อท้ายเพราะเราจะ install เข้าไปในตัว ก็จะหาว่าไอ้ตัว keyword เนี่ย มัน keyword อะไรบ้างที่จะเอาไปเปิดเพจกันนะฮะ กดเข้าไปเลยนะฮะกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวทำตามได้เลยนะฮะก็ถ้าตามตาม ตามไม่ทันอย่างไรก็ สามารถย้อนหลังกลับมาดูได้ อันนี้ไม่ ไม่ได้ว่าไม่ลบเนาะต่อไปก็คือนะครับเพิ่มเข้าไปเลยนะครับใน Chrome เรากดเพิ่มเข้าไปนะฮะเพิ่มเข้าไป หลังจากนั้นก็กดเพิ่มส่วนขยายได้เลยนะฮะเพิ่มส่วนขยาย เดี๋ยวเขาจะทำงานของเขาเองเรากันมุมของเรานี่เองนะฮะ ตรงนี้นะฮะเข้ามาแล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องสนใจเป็นเว็บเขาแค่นั้นเองเราอาจจะปิดไปก็ได้ เข้าแล้วนี่ครับมันจะเป็นตรงนี้นะเนี่ย มันจะบอกว่า keyword everywhere อ่าเราเปิดแท็บใหม่ก็ได้ นะครับแท็บใหม่แล้ว เราเขียน อ่าเราจะตั้งเพจ เราว่าอย่างไงอ่ะสมมติผมอยู่ที่บ้าน อ่าบ้านโคราช บ้านโคราชา <laughs> บ้านโคราชอ่าบ้านโคราชปุ๊บเดี๋ยวตัว keyword everywhere เขาจะทำงานนะเห็นไหมทำงานละ อ่าเลื่อนลงมานะฮะช้าช้าช้าๆนี่ครับคือคำที่เขาค้นหากันเพราะฉะนั้นถ้าในตัวเพจของเราสามารถมีคำพวกนี้ได้นะฮะมันก็จะเป็นการดีแล้วก็มามาไล่ดูกันว่า บ้านจัดสรรหัวทะเลอ่าบ้านจัดสรรบ้านเกาะบ้านจัดสรรโคราชอ่า แสดงว่าหัวทะเลนี่เยอะอ่าบ้านจัดสรรอ่าทีนี้เรามาใส่ของเราถ้าขายบ้านมือสองอ่าบ้านมือ สองอ่าดูว่ามีคน search คำว่าอะไรอ่ะปิดละ บ้านมือสองนะครับบ้านมือสองเนาะ อ่าบ้านมือสองนะครับ คลิกเข้าไปนะคลิกเข้าไปอ่าขึ้นมาแล้วครับ relate keyword ของเขาก็จะพูดว่าขายบ้านโคราชจออ่าขายที่ดินโคราชราคาถูกมากอ่า ขายบ้านโคราชหนองไผ่ล้อมอ่ามันก็จะมีโอ้บังคับคดีเยอะเลยนะครับซื้อขาย บ้านโคราช นะฮะแสดงว่าเนี่ยเนี่ยคำนี้ผมสนใจคำนี้ ซื้อขายบ้านโคราชอ่าซื้อขายบ้านโคราชเนี่ย อ่าผมก็จะเอาตัวนี้มา มาไว้ตรงนี้ ไว้ในอะไรก็ได้ที่ง่ายๆนะเอาผมเอา keyword เข้ามาอันนี้ใช้ในส่วนของ ตัวแปลภาษาได้แล้วมันเก็บง่ายๆนะโอเคอันนี้คือชื่อเพจของผมแหละ ผมจะเอาว่าซื้อขายบ้านโคราชเดี๋ยวเอาอีกสักหน่อย อ่าคือเป็น keyword ได้แล้วนะฮะอ่า keyword ที่ เยอะๆเนี่ย บ้านมือสองที่โคราชแถวโคซื้อบ้านมือสองโคราชเคหะอ่าก็จะมีเพจขายบ้านโคราช นะขายบ้านโคราชจะที่เขาค้นหาจะค้นหาคำว่าบ้านโคราชนะครับขายบ้านโคราช บ้านโคราช ขายบ้านเดี่ยวในโคราชนะครับขายดี รับฝากขายบ้านนะ โอเค ได้แล้วนะครับผมผมได้คำคำนี้นะครับผมจะใช้เพจคำว่าขายบ้านโคราชโดยววัฒน์ อ่าโดยววัฒน์ละกันอันนี้คือชื่อเพจผมเนาะโอเคได้ชื่อเพจแล้วนะครับ ได้ชื่อเพจแล้วนะฮะ ทีนี้เราได้ชื่อเพจแล้วเราก็ไปเปิดเพจกันสิจะรอโอเคเรากดเพิ่มตรงนี้นะเพิ่ม อ่าแล้วก็เลื่อนลงมาสร้างเพจใหม่ซึ่ง ตรงนี้มันจะสร้างได้เลยนะครับเราก็กดเป็นธุรกิจตรงนี้มันจะสร้างในส่วนของอ่า อยู่ที่บริษัทเราเลยนะครับ ปึ๊บอ่านี่แหละชื่อเพจหมวดหมู่ ก็มาเลือกก็อาจจะเป็น สังหามีไหมอ่าสังหาเลือกสังหาไปได้ที่อยู่ก็ใส่ไปนะ อำเภออ่า จักราชเอาใส่เป็นจักราชแล้วกัน สองพัน เอ้ยใช่สามพันสิ อ่ามันไปรษณีย์สามหมื่นแล้วก็สร้างเพจนะ จำรหัสไปรษณีย์ไม่ได้อ่ะงั้นผมใส่ชลบุรีแล้วกัน ศรีราชาก็ได้จำรหัสศรีราชาได้ มันต้องมีให้เลือกนะ ไม่งั้นพิมพ์ภาษาอังกฤษ อ่ามันต้องขึ้นให้เลือกอย่างนี้นะครับขึ้นให้เลือกก่อนแล้วก็รหัสไปรษณีย์เราใส่ให้ถูก อ่า โปรดตรวจสอบว่าคุณใส่ชื่อเมืองถูกต้องเห็นไหมฮะ โปรดลองลบเมืองที่คุณใส่แล้วลองพิมพ์ไปใหม่เห็นไหมมันต้องขึ้นแถบอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่า Facebook มันอาจจะเช็คไว้นะครับถ้าจำของผมจะตอนแรกสุ่มไปโคราชก็ จะมันไม่มีอ่าในชื่อ Database มันไม่มีนะครับแล้วก็สร้างเพจได้เลย กดสร้างเพจนะฮะ ปึ้งอ่า มาแล้ว ดึงอ่าเข้ามาตรงนี้แล้วนะฮะ เห็นไหมซื้อขายบ้านโคราชโดยวาวัดเข้ามาตรงนี้ทีนี้ ทีนี้ทีนี้เราต้องเข้าไปในส่วนของ Facebook Profile ของเราตรงนี้นะครับเพื่อเข้าไปปรับเนาะ ยังไงวันนี้ผม ขอแค่ ว่า เดี๋ยวตัว เข้าไปดูนะเข้าไปดูก่อนพรุ่งนี้มาปรับกันต่อถ้าปรับนี้คง คงยาวแน่นอนนะฮะ โอเค มาตรงนี้แล้วเรามาดูอ่ะผมใช้ตัวโปรไฟล์นี้เป็น คนสร้างนะ นะครับเป็นคนสร้าง ซึ่งมีไหมก็กดดูทางลัดตรงนี้ มายัง เพราะเพจผมค่อนข้างเยอะ นี่โชว์กันเลยนะฮะว่ามีเพจอะไรบ้าง ดึงดึงซื้อเนี่ยฮะมาแล้วเห็นไหมฮะซื้อขายบ้านโคราชเราก็กดคลิกเข้ามาได้เลยนะฮะกดคลิกเข้ามา คลิกเข้ามาอ่านี่ครับเพจใหม่ เพจเล่าอ้าวเป็นเพจคนทำงานประจำเนี่ย เมื่อกี้เราสร้างในส่วนของ Facebook Business นะแต่เราต้องออกมาปรับรายละเอียดในส่วนของตัว Facebook Profile ที่มันเป็นเพจนะครับเพราะว่า เรากดชื่อ Business ในนาม Facebook Profile เราแล้วทีนี้เราก็ต้องมาปรับ หน้าเพจในส่วนของอยู่ภายใต้ชื่อ Facebook Profile ของเรานะก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงมาสอนรายละเอียด การปรับตัวหน้า หน้า